ฮัลโหลครับหัวหน้าครับพรุ่งนี้ผมขอลางานหน่อยครับพอดีหลงป่าอยู่ครับไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วหาทางกลับไม่เจอครับ
ลา ลาไปไหนลาออกไปไหมลาไม่ได้ ลาอะไรอ่ะ
ลาไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ลาไม่ได้ลาออกไปเลยทั้งนั้นอ่ะ
งั้น
ทำงานเนาะ
โอเคครับงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมโทรไปบอกเมียหัวหน้าก็ได้ครับ
อะไรนะว่าไงนะ
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมโทรไปบอกเมียหัวหน้าก็ได้ครับ บอกว่าวันนั้นน่ะหัวหน้าไป หาหมอนวด ไปแนนซี่กาแล็กซี่นากาตะ ไปเสียค่าอะไรไม่รู้พันสองพันน่ะเสียใช้เงินทำไปทำอะไรไม่รู้แล้วก็
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เมื่อ เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานก่อนก็ไปไอ้นั่งร้านอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็เอาหน้าไปซุกนมเขาอะครับ
เอ็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน เอ็งเอ็งจะลากี่วัน
ลาแค่วันเดียวเองครับหัวหน้าครับ
ลาสักเจ็ดวันก็ได้
เจ็ดวันเลยเหรอครับ
เจ็ดวันเลยไม่ต้องเขียนใบลา
โอเคครับครับครับ
อยากมาตอนไหนก็มาทำนะ
เฮ้ยว่าจะลาแค่วันเดียวอะดิหัวหน้าไม่อยากลาเยอะ
ให้ลาเจ็ดวันเลย
ให้ลาเจ็ดวันเลยเหรอครับโอเคครับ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 ขอบคุณมากครับหัวหน้า
เดี๋ยวโอนเงินล่วงหน้าไปให้ด้วยตังพอไหม
อ๋อพอดีไม่พอครับขาดอยู่อีก
เดี๋ยวโอนไปหมื่นห้านะ
มี โอ้หมื่นห้าแล้วครับโอเคครับได้หลายวันอยู่ทั้งนั้น
โอเคโอเคโอเคแค่นี้นะ
ครับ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 ผมครับครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ